ปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาดุกลงมารอบสองนี่พี่น้องนี่นะ โอ้ยเสียวนะไดมันสิ สินำมือข้าพเจ้า โอ้ย สิได้เอาบัดนี้ เฮ้ยคือว่ามีถุงใส่หยังแท้ เฮ็ดจั่งใดน้อ ถือแต่กระคุลงมา ไปหาไผก็บ่เห็น นี่ บ่เห็นครับ นี่ไปใช้บ่ เจิดไปใช้ บูเจอปลาดุกอีกแล้ว โอ้ย เขานี่นี่ โอ้ย ชิ้นไหนเอาดิ กินแต่เสียว มือเคาะ นี่ ได้เด้อ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่จ้า ในปลาเข็งนะพี่น้อง ตามบนทางนี่ ฝนตกมันก็เศร้าวังได้นี่ ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยแล้วมันหยุด น้ำคือสิลงท่วมดีบึ้มบึ้ม ในป่านี่ ตามกระเทนานี่ ตามทางลงนี่ ไต่ได้ สิย่างลงผู้เดียวได้พี่น้องบ่ฮู้ว่า มีคนลงหรือยังเพราะว่า บ่ฮู้ว่าไผอยู่ข้างอยู่ลี่เด้นี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าไปเอิ้นตาสร้างบ่เห็นตาสร้างก็เลยย่างลงมา ป๊าบนี่ปลาดุกกับปลาคอปลาเค็งนี่ ปลาเค็งมีตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยปลาดุกลงไปแล้วลงให้หน้าไปแล้ว ลายหูลายตายเนอะลูกขุบป่าจ้า มือหนึ่งขุบป่ามือหนึ่งก็ ถือกล้อง พวกนี้นะป่านะพี่น้องนะนะ นะ ป่าปลาเข็ง เอาไปได้ผู้ป่าถูก เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พี่น้องปลาเข็งนะ มันโพดแล้ว ปลาเข็งนี่เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พี่น้องเอ้ยพวกมึงนี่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 อย่าบ้าแตกบึ้มบึ้มปลาเข็งนี่นะพี่น้องเป็นตัวใหญ่โอ้ยไหลคุบไหลคุบปลาเข็งโอ้ยทั้งลุ่มอีกเฮ้ยจับป่ามือเป่าเนาะบริมีสวีหาสวีก็บ่พอพี่โอ้ยบนนี้เป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหมู่พี่น้องได้ได้ได้ตัวนึงปลาเข็งใหญ่มันเนี่ยปลาเข็งใหญ่โอ้ยนี่นี่ตัวปลาเข็งใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่คอยจับนะได้จับไว้นะบ่ได้คอยจับนะได้นี่ได้คอยจับนะได้จ้ะผลมาอีกแล้วผลมาอีกแล้วทางกากล้องนี่สิลงไปเบิ่งโต้งน้ำเขาพี่น้องเอ้ยบ่ถึงป่าน่ะหลายแท้แน่นอนผมเนี่ยตะแงงตะแงงมันปีนไปตัวใหญ่ๆใหญ่เลยจ้า มากับอีวีดำพี่น้อง ก็บอกว่าโอ้ยปลาข้อนี่ ก็บอกว่าลงไปแล้วสิบ่เห็นไผจักคน ลงมาสิฮอด ลี่เลยได้นี่ ย่างลงมาผู้เดียว ปาดน้ำไหลตื้นๆเลยพี่น้องเอ้ย น้ำน้ำน้ำพี่น้อง พญาสร้างมากับไผนะพี่น้องเอ้ย อุ้ยมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย พญาสร้างอยู่กับผู้ใดล่ะ อย่าบอกนะพญาสร้างอยู่ผู้เดียวพี่น้องไม่ได้นำมันหลุดโอ้ยปลาดุกก็ออกแล้วดิ ปลาดุก ลงมาผู้เดียวนี่ พญาสร้างลงมาผู้เดียวตั้งแต่ หัวผู้แรกตั้งแต่ยามเบ็ดแล้วผู้ หาไผก็บ่ลงมาพี่น้อง คอยเบิ่นเจ้าละเจ้าบ่เห็นเจ้าละคอยก็เลยย่างลงมาคนเดียว ตักจักเทื่อเลย
โอ้ยหลายหลาย
ตักหลายเทื่อเลย
นะ
โอ้น้ำมันตักผู้เดียวมันยากที่พี่น้องน้ำไหลน้ำกำลังลงมาบุ่มบุ่ม น้ำกำลังลงมาบุ่มบุ่ม
เบิ่งพูด มันจะปดุก
มาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย อายะจ้า อายะอายะ บ่ได้เฮาเฮาย่างลงมาเก็บตามทางนะก็หลายหลาย
เขาได้เครื่องของลงมานะตั้งของเฮานะ มันมีป้ายให้ดีล้วนๆนั่น
ป่านนี้โต่งลงในรีล้วนๆนี่พี่น้องเอ้ย
จะปดุกได้
มีแต่ปลาดุกอ้อยต้อย ปลาเค็งบ่มีเนาะปลาเค็งยังทันลงเนาะ มันยังบืนอยู่แท้ทางนะ ยามเอานี่สลามขึ้นนี่มันได้ปลาดุกนะพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกปลาเค็งโอ้ย กระช่างมันกระช่างมัน มันไต่ขึ้นเนาะ มันไต่ขึ้น เซลสลามขึ้นเพราะว่า ป่ามันกำลังเริ่มลงพี่น้องปลาดุก บนในป่า ปลาดุกพี่น้องปลาดุกปากดุกปลาคอ กระช่างมันเอาตัวมันเอา สอดเอานี่พอ ตัวสอดไม่เลาะเลาะกัน มาเบิ่งพี่น้อง ยอสองคน ปลาดุกมันมีเงี้ยงเนาะ
มาค่ะไปเบิด
บ่สอดก่อน
ไปก็ได้ เออเจ้าขึ้นไปให้แล้ว
เออ
เดี๋ยวเด้อพัดสูงไปเด้อ
เออ มันเนี่ยเงี้ยงมันซับขึ้นพี่น้อง
โอเคโอเค ห้าห้าวันนี้แล้ว
ไล่ดึงดึงต้องมาแจเดียวกัน
ตอนตอนมันจะไล่เรื่องอะไร
เอาเบิ้งเจ้าพี่น้องเอาเบิ้งเจ้า ยู มีแต่ปลาดุก
บ้านแท้ มันบ่มา
มีแต่ปลาดุกไอ้ต้อย
โอ้ย
นั่นนี่ ปลาคอฮอตบ่มีพี่น้องมีดำโตนี่ ปลาเค็งก็บ่มีปลาเค็งมันสิลงต่อกลางเว้นเนาะจ้ะ ยูฮู ปลาดุกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอะไรบัดนี้
เจ้าเอาหน้าตักมันออกใส่เราแล้วนั่นตัก แต่
โอ้ยทางอยากถ่ายนะพี่น้อง
ถ่ายซะก่อนเถอะ โอ้ไม่ตัวไม่ เดี๋ยวเรา ตักเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน
โอ้โห พี่น้องเอ้ย ไม่ก็ออก
ตักก็โทรแล้วเนาะ ไม่ก็
ยู
ห้องอีวันก็มันบ่มา
ย่างลงมาโอ้พี่น้องเอ้ยปลาเค็งปลาปลาดุก ตามทาง ตั้งแต่ลงมายามเบ็ดท่านได้ขึ้นเลยบ่ ขึ้นแล้วลงมาใหม่
มาหวังฝนตกนี่ ฝนตกแห้งทวีตลงมาโลด
ตกแห้งอลีหรอฝนตกห่างกะมา ห่างกะมาลินปล่อยๆพี่น้องเดี๋ยวนี้ กระทังก็ไปเอามาเฮ้ยเนาะ
ฮะ
มีบ่มีเอียนมีแต่ปลาดุกไอ้ต้อย
ฮะ คือกัน จะไล่บ่ ฮะ จะไล่บ่
มันกำลังลงเนาะ ฝนมันยัง ก็ลงพี่น้อง
เอาไปได้หกครบเลย
นี่เนี่ยเขาจะได้ซ้ำนี้แล้ว เดียวดูเดียวนี่นะ
ยูฮู
เจ้าตั้งเมื่อกี้นี่
เอาไม้ออกไหมนะ
เออ
สิได้ดังไพ่ไว้เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
คนมาใช่แล้ว
โอ้ลึกมันขึ้นมาคือเก่า
เออ
มันบ่ลึกเลย
ปลาดุกมัน
เออ เที่ยวพยายาม
พี่ ตั้งแต่จะลงมาจะได้ปล่อยจากโตไป ตั้งแต่จะลงมาจะได้ปล่อยจากโตไป
ฮะ
จับปล่อยในจากโต จับปล่อยลงจากโตบอก
มันจะของก็ได้นะตอนนี้ของ
เอาในของก็ได้
คู่หนึ่งเนาะ
อืม ปล่อยก่อนพี่น้องพอลงมาหยามท่านได้ปล่อยเนาะ
เอา
ต้องปล่อยคู่ปลาเค็งปลา ปล่อยให้ปู มึงแน่นะพี่น้อง ป่ามันกำลังลง ส่วนมากมีแต่ปลาดุกพี่น้องเอ้ย ปลาข้อบ่ทันได้หลาย พี่แอนเราใส่โต่งหันเราได้เครื่องกระทังเราอะ
ฮะ
ตั้งแต่ลงมามีแต่พอยายสร้างเพนตักเอาเทื่อละเทื่อละอันนี้ไหม เทื่อละโต่งหังก็ได้ยามเทื่อเดียวแม่นบ่นี่ หังก็ได้หังก็ได้ยามน้ำกันนะพี่น้องหังก็ได้ยามน้ำกัน
กับเจ้าหักยามเนี่ย ได้นี่เขาตักคนเดียว
ปลาข้อ ดังไพ่บ่ ดังไพ่เนาะ
อืม นะ
เฮาสิบ่ได้อยู่สอดแจ้งบ่ซะสิได้นอนบ่
นะ
ดังไพ่กันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวคุณไปห้องอีวันก่อนเด้อ
อืม
เจ้าเข่าอยู่นี่เด้อ
มันสิลงมาฉันบ่
คุณไปห้องอีวันก่อน
ใครแล้วครับมันสิลงมา เอาถังสีลงมานำ
เออเขาจะมาดอก
ฮะ พลใหญ่ไล่พลไล่ปลาคอใหญ่เขาต้องคอยจับอะไร ปลาคอใหญ่มันบิน คอยคอยโอ้
ไปเอากระตองก่อนไปเอากระตองมันก็แห้งเยอะๆเลย
ปลาคอใหญ่แบบ มือ ปลาคอใหญ่ มันปีนมันบีดลาดพี่น้อง ปีนลงมาหนึ่ง
ถึงแล้วเลย
ปลาคอใหญ่มันบ่ ปลากี่ใหญ่หนึ่งสำแขนนี่พี่น้อง
จะมาดักไอ้ที่ให้มาโลด
เห็นอะไร
อ๋อให้มาโลดเขาจะตักตักเอาหนูเนี่ย
ตักแนวไหนมันอยู่หมองน้ำคุณมาเสียออก
บอกเขาเนี่ยเขาจะคุยกัน
ปลาคอใหญ่พี่น้อง
โอ้ทุก
มันลัด มันบืนมาเนาะ
ถ้าบ่ได้บักเสียใจโลด
เพิ่นสิขึ้นไปเอิ้นลูกเพิ่นพี่น้อง พัดมาพ่อพอใหญ่
แม่นบ่น่ะ
นี่เนาะมันต้องอยู่แถวนี้แหละ อยู่นี่อำมาลาคุบเห็นมุมมุม
แม่นบ่เลย
นี่อยู่มองนี่ นี่เด้ได้แล้วนี่นี่ นี่พี่น้อง
ปะเขาจะเขาจะกำ
นี่ กำเอา ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ว่าแล้ว อำมาลาวู้ฮู้พี่น้อง นี่ ตัวใหญ่ๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ป ใครเคยเห็นปลาคอใหญ่พี่น้อง
ปลาคอใหญ่ นี่ โอ้ยผลก็มาแล้วพอผลสิได้ดังไพ่แล้ว อู้ ปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ย อืม
อำลา อีพ่ออีแม่มันอำลาเอ้ย
โอ้ยอีพ่ออีแม่มันพี่น้องเอ้ย
เจ้าเอากระซานใส่เด้ออย่ามันเต้นเด้อ
ปิดไว้ก่อน ป่ามันเริ่มปีบแล้วพี่น้อง โดดลงมานำโดดตะพุดลงมา นี่แต่ป่าดุก ปลาดุกไงปลาดุกไงปลาดุกไงพี่น้องมันออกมาโอ้ยทำไงไปเอาแนวซักก่อน มันปีดออกมาทางใดปลาดุกใหญ่ นี่แน่ นี่แน่ได้เฉยจ้ะ ปลาดุกใหญ่ ถ้ายามซ่านี่พี่น้องบ่ได้แล้วนี่แยงมันโยดเลยพี่น้อง นี่ มันมีเศษใบไม้เนาะ นี่เศษขยะ มันโยด ถ้ายามซ่ามันหลุดนี่ มันย่วยแน่นอนนี่พี่น้องเอ้ย ฮู้โตนลงมาตะพูเลย ป่า จีจีมันปีนเข้าไปในนี่พี่น้อง จี โอ้ เดี๋ยวถ้าพยายสร้างมาจะพยายามอีกรอบด้วยพี่น้องเด้อ มาแล้วพี่น้องนั่นเด้เนี่ยก็นี่ก็คู่นะก็คือกัน
นี่เพราะนั้นมันบ่มีแนวจับปลาดุกเนาะตักแล้วแล่นออก
ดังไพ่พี่น้องนางดังไพ่ฮะก็ขึ้น <laughs> คือกัน ลงมาจะเสียวได้ทั้งทั้งมือกล้องทั้งกระคู่
หลายหลายเลย
ดังไพ่ฮะก็นี่พี่น้อง
มันเก็บบ่ได้มันมันยากมันบ่มีแนวตัก ตักมันบ่มีแนวตัก
ไพ่ผู้แบบไพ่ลงมาน่ะ พอมอนบ่ แต่สิเลอบ่ ผลทางกับเบาๆบางๆเนาะ ประคอประคอ อืม นางดังไพ่หังก็ได้พี่น้องเอ้ย มันเปียกพื้นเปียกบ่ฮู้สิติดซำใดเด้อนี่ อุ้ยปล่อยเขาอยู่ผู้เดียว เออ เพิ่นนั่งก็หิวกับคู่ลงมาพี่น้องเอ้ย หังก็เอาขึ้นเธอเดียว มาเอาขึ้นอีก มันนี้ปลาคอใหญ่คอยคอยเอาในหน้าเหือ ปลาคอใหญ่ตัวนึงอยู่นี่คอยเอาในหน้าเหือกับปลาดุกใหญ่ดีนี่ปลาคอใหญ่โอ๊ยมันสิไปของคอยพ่อใหญ่นี่
ตามันงาม
<laughs> นี่
เด็ดอะไรจะใหญ่เอาหน้าให้เราไว้
เออกับปลาดุก ปลาดุกใหญ่ บ่มีไผลงมาอีกบ่
บ่เขายาแล้วก็นอนเนาะยามนอน
โอ้ยตีหนึ่งเห็นลงมาเนี่ยอำลาตีหนึ่งพี่น้องเอ้ยนอนบ่หลับฝนตกแฮง แล้วคิดแอมแอมแล้วคอยละย่างไปหาพญาสร้าง แล้วบ่เห็นพญาสร้างก็คิดว่าโอ้ยเราเราก็สิลงมาพี่แล้วก็เลยว่าก็เลยย่างลงตามมาผู้เดียว
วันนิดหน่อยก็มาลงมา
ไปนั่นไปเอาขึ้นอีกไป บางนี้มันสิโยดได้คันบอกขึ้นนั่นบางนี้ก้นมันนั่น
เอาเนี้ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ
มาอีกรอบสองจ้ารอบสอง บ่ซิดลงไปบ่นี่นะ พี่ เอาตะเข็บนั่นบ่ เพิ่นเอาตะเข็บนั่นพี่น้อง
ผมรู้นะ ติดอยู่ อะไร
มันมีเงี่ยงแล้วมันเงยเงยเงยไป แมนเจ้าน่ะเขย่ามาข้างเดียวเขย่าป่ามามามุมพี่ เออ รอบสองพี่น้อง ขี้เหงื่อก็ออกมันจังเหมือน
ปลาดุก
มีแต่ปลาดุกอ้อยต้อยพี่น้อง
ปลาเค็งปลาโคตร ปลาเค็งตรงนี้เหรอ
เรือบหลายปานนี้
สามบาทได้นี่
สามบาท
เออ สองบาทยังบ่เบิด บาทสาม
ตึกยากเด้อพี่น้องลายสูลายตาเลยเด้อ
เออ บาทสามพี่น้อง
บาทสามจ้า
โอ้ยออกมานำเลยเนี่ย เอาปล่อยนะ อันนี้มันนะ วันละบ่
ดึงดึงออกรถ
ได้ปล่อยรถ
เพราะไงเนี่ยเราก็ยังเอาทีละถังทีละถังของเรานะ
บอกว่าแล้ว
ปลาดุกไอ้ต้อย ไอ้ต้อยชั่ว ปลาคอ
เก็บเด้อขี้เหนียวเด้อปลาน้อยนี่ตายว่าได้ปลาดุกปลาใหญ่เจ๋งมัน อยู่พื้นน้ำอยู่ในน้ำ เก็บใช่นี่เพื่อไปทิ่มอยู่ร่ม มันเน่าแล้วนี่เหม็นอยู่บ่ได้ มุนวัดปลาซิว มันเจ๋ง
อืมปลาซิวเนาะ ปลาซิวใส่ขี้ทอดแซ่บพี่น้อง
อีปูนี่ปล่อยเวลานี่ พอได้ป่า หมดทำการมัน โอ้ยยิบจะยันจะเงี้ยงมันเนี่ย ยิบปลาดุก ยิบที่เหงื่อกันยาก
ชัว
ซิวนี่ มุนบ่ได้ปลาซิวนี่กันบ่ท้วน
เออ
ข้างห่าง
คันบ่แยกเนาะ
โอ้ย
คันบ่แยกมันเน่าแท้
เน่าแม่นเลย
ปลาซิวเฮามันเน่าแท้ๆต้องเลือก ต้องเอากระถางลงมาอีกเนาะแม่นแท้เนาะ
เออแย่ป่า
เออคันสิแยกป่านะต้องเอากระถางลงมาอีก
เน่าหมดแล้ว
มันต้องสองถังพุ่นแล้ว เฮ้ยสิตักแต่ปลาซิวออกบ่เลือกนะเด้ บ่ สิซ่อนปลาซิวออกนะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะคันสิเอามือโจกซาวก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
เนี่ยกระชาก
เดี๋ยวปลาดุกผากลอยแพเอาไว้ เอาเอาเอา
เก็บกับตู้โต๊ะ
จะทำยังไงดีนะ
ที่เวลา ลงเช้าไปทีนะ
ทั้งอยากได้ปลาซิวทั้งอยากได้
แยกบ่ได้เลย
แยกบ่ได้บ่ได้ สร้างมันนะ
นะมุนแล้วนี่
ยามกลางเว้นจะเอาไม้ปลาซิวนะ กลางเว้นมันสิลงกลางเว้นพี่น้องปลาซิวปลาเข็ง ช่วงกลางคืนก็มีแต่ปลาข้อกับปลาดุก นางสินั่งเลือกนั่งเลือกปลาซิวอยู่นี่พี่น้องทอดแซ่บแซ่บ พี่น้องจ๋ามันลาภาจากกระจ้าสวัสดีค่ะคือสินอนอยู่บ่บุมันนี่ สวัสดีค่ะ